จะบอกว่าไงดีไม่ได้หาอย่างเป็นทางการ
อืม
ร้านนี้แต่ว่าทุกรอบที่เราขับผ่านทางลัดจากพัฒนาการเข้ามาจะไปออกตรงพระรามเก้า
พระรามเก้า
หรือว่าหมู่บ้านนักกีฬา
อ่า
อะไรพวกนี้จะมีร้านเป็ดอยู่ร้านหนึ่งเว้ยซึ่งแบบว่าเราก็พูดกันทุกรอบว่าไอ้เหี้ยแม่งอลังการว่ะน่ากินว่ะ
แต่ไม่เคยจอด
แล้วเขาเปิดมาสิบปีไม่เคยกินเลยแล้วพูดอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ยตั้งแต่ตอนที่ร้านอ่านเมื่อกี้เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยมีไม่สี่โต๊ะหกโต๊ะ
สี่โต๊ะ
ตอนนี้ก็คือแบบสองคู่หาใหญ่แล้วอ่านรีวิวเมื่อกี้ทำให้เราแม่งต้องแบบกลับรถแล้วแวะมาเลยอะ
อืม
บางคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกว่านี่คือเป็ดตุ๋นเป็ดพะโล้หรือน้ำอะไรทั้งหมดเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นร้านหนึ่งที่อร่อยที่สุดเท่าที่เขาเคยกินมา
อืมแล้วก็เป็ดหอมไม่มีกลิ่น
ที่ตุ๋นหรือพะโล้เนี่ยได้หมดวันนี้เลยอยากจะลองเป็ดพะโล้เขาหน่อย
อืม
แต่ถ้าได้เครื่องในตุ๋นปีกอีเหี้ยวผมแม่งก็เป็นเรื่องใหญ่เลยนะเนี่ย
อะไรอะอะไรเฮ้ยแต่อะไรดูดี
เออไม่รู้ว่าเฮียลองดูหน่อยดิลองจิ้มดูหน่อยดิไม่รู้มีเส้นหรือข้าวหรือเปล่านะวันนี้แต่ว่าอยากจะลองกินอะไรตุ๋นดู
ลง สักนิดหนึ่ง
อืม
ปิดหลังร้าน
เฮ้ยแต่เป็ด
อ๋อโอเค
อืม
อยู่ได้อยู่เลย แล้วเข้ามาชอบกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดมันได้มันได้กลิ่นเครื่องเทศอ่ะ
เนี่ย เตี๋ยวเป็ดต้องกลิ่นนี้นะ
ใช่
กลิ่นหอมเลย เอาเป็ดพะโล้เป็ดเล็กหนึ่งแล้วก็พวก
เป็ดเล็กเป็ดใหญ่
ปีกขาคอรวมกันได้ปีกขาเครื่องใน
รวมได้
ปีขาเครื่องใน เอาอันนี้ครับอีกผมขอเป็นเกาเหลา
อ่า เกาเหลาเพิ่มมา
อีกอันนึงนะ
อืม
ข้าวเปล่าไหม
ไส้เอาไหมอันนี้ไส้เอาพี่
ใช่ค่ะ
อุ้ย
ไส้แก้ว
รออะไรล่ะครับ
จัดไป
จัดไปครับ
เอาไส้มาหนึ่งครับ
โอ้โหยังมีพื้นที่เหลือให้ข้าวอีกเหรอวะเนี่ยเราเอา
เอาไหมข้าว
นั่นเลย
เอาข้าวหนึ่งดีกว่า
ข้าวเหนือมาแบ่งกันเนาะ
เอ๊มีกะเพราจะให้แต่อันนี้มาละเดี๋ยวเดี๋ยวมันไป
โอ้โหจะแม่
กะเพรา
กวนเดี๋ยวมันกวน
งก็เต็ม
ก็ได้กะเพราก็ได้
กันเดี๋ยวมันกวนกัน
อีกทีนี่แม่งเต็มคาบแล้วนะ
กะเพราก็ใช่
กะเพราที่นี่ก็ใช่เหรอพี่กะเพราเป็ดใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่
ใช่หมดเลยเอ้ย
ใช่เลย
ใช่อีกแล้วกะเพราเป็ด
เป็นกลับนะคนหนึ่ง
เอาข้าวเปล่าออกไหม
เออเอาข้าวปลาออกดีกว่า
ข้าวเปล่าออก
แล้วเอากะเพราเป็ดราดข้าวมา
ได้โอเคได้
โอเคอันนี้ถือว่าเคลียร์โหนั่นน่ะ
ครับผม เฮียทำเองนะเฮียทำเองนะ
เนี่ยเป็ดพวกเนี้ยนี่คือแบบเวลาเห็นแขวนอย่างนี้มีปากมีอะไรแล้วกลิ่น
กลิ่นเครื่องเทศเวลาเราเดินเข้ามามันจะใช่หมด
เนี่ยชอบอย่างเงี้ยแต่ละร้านจะมีกลิ่นเฉพาะตัวเครื่องเทศอบอวน
แต่กูชอบ feel นั้นเว้ยแบบมึงเห็นตู้เก่าป่ะแบบตู้ที่มันเป็นเลสที่ที่มันจะไม่ใช่แบบก๋วยเตี๋ยวตู้ไม้หรือมันจะเป็นตู้เลสใหญ่ๆแล้วแล้วติด
อืม อันนี้เขาแบ่งเลยแบ่ง stage เลย stage นี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ด stage นู้นเป็นอาหารตามสั่ง
ทำ ใช่ทำข้าว
อา น่ากินมาก
เติมไอ้นี่มาให้หน่อยคอมาสักอัน
อ๋อ พี่สั่ง
ใช่ก็ไปยืนถ่ายฟุตเนี่ยแล้วคอแม่งหนาเว้ยแล้วเพิ่งไปกินคอห่านมาก็เลยแบบเฮียไหนๆก็อยู่ร้านเป็ดแล้วเอาหน่อยแล้วกัน
เคี้ยวเพลินกรอบหอม กินง่าย อาจจะไม่หมด
เยอะเหลือเกินนึกว่าจานไม่ใหญ่
ใหญ่มาก
ไอ้ที่ปกติเตี๋ยวเป็ดมันจะไม่ได้เยอะเวลาเรากินอะ
อืม
โตมาเตี๋ยวเป็ดได้น้อย
อืม
ที่แบบเราจะไม่ค่อยกินเตี๋ยวเป็ดเพราะว่าแม่งได้น้อย
แล้วก็
หั่นหนา
เนาะ
ใช่หั่นหนาหั่นหนา
ชิ้นกำลังสวยเลย อืม เฮ้ย
น้ำซุปดีอะ
เฮ้ย
แน่ๆเลย
อ
อืมื
ม
อืมหอม
เฮ้ย
แล้วจะไม่ได้เค็มนำ
อืม ไม่เค็มนำ แต่ไม่หวาน คือไม่ได้เค็มนำ แต่ว่าเบสไปทางเค็ม
ใช่
อืม แว็บแรกอะเราจะคิดว่ามันเค็ม แต่ใจเย็นๆนิดเดียว เดี๋ยวมันจะค่อยๆ อืม เนี้ย เนี่ย โอ้โฮ เฮ้ย น่าว่ะ
เขาใช้เป็ดใหญ่เว้ยแม่งเลยน่ากินเป็ดไซส์ใหญ่
เหรอ เฮ้ย ไอ้เหี้ยอร่อย อร่อยเลย หนังอะ หนังอะบางและนุ่มมาก
ดูซิ
อืม คือเขาเป็นสไตล์บางนุ่ม
อืม
ละลายไปเลย หนังเขานะ
เฮ้ยหนัง
อืม แล้วก็พวกอะไหล่ที่เขาแยกมา อืม อืม
น่าจะเปื่อยใช่ไหมเปื่อยแล้วหนังหอมอะเพราะว่าเป็ดเขาหนังหอมมากเลย
เนาะ โอ้โฮ อันนี้แม่งของชอบเลย อืม เปื่อย เปื่อยหมดเลยครับ เรียบร้อย อันนี้น้องๆก๋วยเตี๋ยวเป็ดเถื่อนแถว
อืม
บางนาเลยอะฮะ โอ้ แล้ว
กูชอบเป็ดว่ะเป็ดแม่งหนังอร่อย
แล้วก็ โอ้โฮ อันนี้ หัวใจหรือเปล่าหรือ
อืมหัวใจ
เฮ้ย อร่อยว่ะ พรีเมียมหมดเลย ดีมากเลยอะ
ไอ้เหี้ยเราผ่านบ่อยไม่ไม่ได้แวะเลยนะ
อืม แล้วก็ตับความ creamy ของมันทีนี้แหละ ใครจะได้ไป ตับที่ได้ไปต่อในปี สองพันยี่สิบหก อื้อฮือ หอม อืม
แล้วเขาใส่เหมือนกันหมดเว้ยทั้งตับทั้งหัวใจทุกชามเนี่ยมัน
อืม อ้าวเหรอ อ่า ไหนๆก็สั่งไปแล้วเนาะ
อืม
ขอลองดูหน่อยว่าหนังที่อยู่ในคอมันจะกินยากเปล่า อื้อฮือ
คารวะ
โอ้โฮ ขาดเลยครับ ดีมาก ไม่ได้ชิมกะเพราก็เหลือกะเพราให้คุณชิม
กะเพราเป็ดที่เขาล่ำลือนะว่าที่นี่อร่อยแล้วเมื่อกี้ทุกคนทุกคนก็สั่งทุกโต๊ะก็สั่งป้าเดินมาเมื่อกี้ก็สั่งกะเพรา
อ้าวเหรอ
เฮีย
ทางไหนเนาะ
เขาเรียกกะเพราที่มันมีความเป็นซีอิ๊วดำนำอ่ะด้วยความเป็ดมันตุ๋นมาด้วยมั้งแต่ไม่ใช่ไม่ใช่พระรองนะ
อืมๆๆๆๆๆๆๆ
ไม่ใช่พระรองนะ
อืม โอ้ ไม่เสริมครับ
ไม่เสริมตัวหลัก
ของจริง อืม ไม่เสริม หลักเลย
อืม ถ้าคอมันเหมือนต้องเป็นช่วงคอต้นๆอ่ะ
เออ ลองดูว่าเคี้ยวง่ายเปล่า เนี่ย มันจะหนาๆหน่อย
อืม
นุ่มมาแล้ว อืม
แล้วหนังเป็ดมันอร่อยว่ะ
อืมเขาทำหนังอร่อยมาก
อืม แล้วของมันตอนที่ไปกินห่านอะแทงเหงือกขึ้นมาแล้ว
หมายถึงกระดูกมันเหรอ
ใช่แต่กันนี้กระดูกไม่แข็งเท่าอ่ะ
อ่า
อืม นุ่มแต่ผมติดใจกะเพราอ่ะ
เนาะ เออกะเพราแบบไม่ไม่ใช่ตัวเสริมอ่ะ
ตัวหลักเลย
โอ้หนัง
อืม
อืม
ความรู้สึกมันมันเหมือนไม่ใช่น่องน่องเป็ดอะเนาะ
แต่มันคือน่องเป็ดใช่ไหม
ใช่เป็ดเพราะเขาขายได้เป็ดนะไม่มีไก่คือมันเป็ดใหญ่อะ สายเป็ดนุ่ม
อืม
อ๋อกลืนโดน
กึ่นนุ่มเหรออืม
ลองกลืนยังโดนกลืนไปแล้วใช่ปะ เป็ดเนื้อนุ่มหนังนุ่มหอม
แค่นั้นก็เพียงพอแล้วการกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดดีๆสัก จานหนึ่ง
น้ำจิ้มอร่อย
โหเฮ้ย
ที่จะพลาดไปได้ไงวะเนี่ยข้ามไปข้ามมา
ดีมาก
อืม
อืม ดีมาก
เรียบเรียบเลยมาเรียบเรียบเลยอันนี้ โคตรเฟี้ยว
อืม
เพราะเราผ่านมามันเต็มตู้นี่ใช่ป่ะเวลาเราผ่านช่วงเช้าอ่ะ
เต็มเต็มมีหลายตัว
อืม
แล้วก็น้ำจิ้มของเขาเพลินไม่ได้แบบแสบหรือเปรี้ยวปี๊ดหรืออะไรแต่อย่างใด อืมแล้วน้ำแต่ละอย่างเหมือนจะมีกลิ่นอะไรบางอย่างที่มันไม่เหมือนกันอยู่ อืม
เห็นหม้อมันมันเหมือนน้ำมันต่าง
ไม่เหมือนเลย อืม อีกแบบ อีกแบบปึ๊บ มาอีกแบบ ไม่เหมือนกันเลย
อืม
มีอันนี้อันนี้ที่อาจจะคล้ายๆกันอยู่แต่อันนี้กับอันนี้ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือน
อันนี้อาจจะเป็นน้ำเดียวกัน
แต่อันนี้น่าน่าจะเป็นน้ำราดเฉพาะ
ใช่
น้ำพะโล้แต่อันนี้เป็นน้ำซุปในหม้ออยู่แล้ว
ที่มันเป็นของเขาเลยอะโอ้แล้วน่องเขาเปื่อยแบบเปื่อยมากมากจริง
อืม
อืม อืม ที่คิดว่ากินยากก็ไม่มีส่วนไหนที่รู้สึกว่ามันมันรู้สึกติเลยอะ
อืม
ลื่นไปหมดแม้กระทั่งไอ้ส่วนหนังที่เป็นอยู่ตรงคอสมมุติถ้ามันไม่เปื่อยไม่หอมอะมันจะกลายเป็นมันปาก
คอ อ่าใช่
แล้วก็หนังตรงคอมันจะสู้ฟันเกินไปแล้วกลายแบบเคี้ยวแล้วมันเลยอร่อยไปแล้วอะแต่ที่นี่คือไม่ต้องใช้แรงต่อสู้เยอะครับสบายอะ
อืม
ขาขึนอะไรที่คิดว่าเราแบบอยากกินแต่ว่าบางทีไม่รู้ว่ามันเหนียวหรือไม่เหนียวที่นี่ไว้ใจได้ตุ๋นมาดีสุดๆหอมหอมเครื่อง
อืม
อืม
แล้วปีกมีเนื้อมีเนื้อมีหนังนะ
อืม โอ้เหมาะสมแล้วที่เริ่มจากสี่โต๊ะหกโต๊ะแล้วขยายมาเป็นสิบโต๊ะนะครับ
จน เต็มไปหมดครับตอนนี้
จนเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ผมบอกโนหนึ่งแถวนี้โนหนึ่งจริงเดี๋ยวขอไล่ๆเก็บงานหน่อย
ไม่ค่อยได้กินรสชาติกะเพราในร้านข้าวหน้าเป็ดอย่างนี้นะปกติมันจะแบบเป็ดแข็งหรือชืดไปมั่งอะไรเงี้ย
อ่า
แต่อันนี้มันจะนุ่มชุ่ม
ออกหวานนะ
อืม ช่วงเที่ยงน่าจะคนบานเลยว่ะนี่ เราลืมไปเลยว่าแบบแม่งต้องปรุงอ่ะ
เออว่ะ ไอ้เหี้ยไม่ได้จับเครื่องปรุงเลย
ไม่ได้ปรุงเลย
อืม
พริกขั่ว
ไส้ที่นี่ออกกรอบหอมจะไม่ใช่ใสนะ
อืม
ไม่ใช่ใสนุ่ม
สายกรอบ
กรอบ
เหมือนที่นี่มีทุกส่วนอ่ะที่คนกินเลย ปีกขาคออะไรเงี้ยแล้วแน่นๆเลย
บางที่ไม่มีฮะ
อืมบางที่มันเทียบปีกมันไม่ได้ใหญ่อย่างนี้นะเว้ยแล้วขายถูกมาก
อืม
เปิดเก้าโมงถึงสี่โมงเย็น ว่าจะไม่หมดไม่หมดให้เกลี้ยงเหมือนกันนะเนี่ย
อืม ตอนแรกบอกโอ้ไม่ไหวไม่ไหว
อืม แต่ไส้มันเคี้ยวมันดีนะ
กึดๆอ่ะ
อืมที่เราไปกินสะพานเหลืองมันจะมันจะใสแบบนี้ใช่ไหม
อืมเขาจะเป็นแนวใสนุ่ม
ที่โอ่งมันไม่เคี้ยวอ่ะ
อืม
ก็เราปกติก็หกสิบแปดสิบอะไรเงี้ยแต่ว่าของเรานะพิเศษก็น่าจะร้อยทุกอย่าง
แต่เขาไม่มีลิ้นเนี่ย ปากเป็ดลิ้นเป็ด
มีเมื่อกี้เห็นเขาหยิบมาแต่เราไม่ได้สั่งมันเยอะแล้วเมื่อกี้ว่าจะสั่งดีกว่าวะเอาคอมาเลย
แสดงว่าตัว
ปลาทู
ตัวสุดเลยอะ
กลายเป็นพอตุ๋นแล้วแม่งตรงหัวแม่งอร่อยนะพวกสมองมันอะข้างในมันอะอร่อยนะเออเวลากัดเนี่ยจะทอดนิ่มๆอย่างเงี้ยดูดอะหนังมันหอม
เหรอ อืม
เอาเป็นเล่นเกลี้ยง เกลี้ยงนะเนี่ย
ว่าจะไม่หมด
กะว่าไม่อ้วกกะว่าจะมีห่อแน่ว่ะ
อืมกะไงจะห่อซะหน่อยอย่างน้อยก็น่าจะห่อไอ้ตัวนี้
อืม อะไรอะ
กับเป็ดครึ่งนึงอะไรเงี้ย
ไม่เหลือ
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งไม่เหลือว่ะแต่เราคิดถูกเพราะว่าเราไม่สั่งอะไรที่เป็นเส้นเลย
อ่า
กับข้าวมาแค่อันเดียว
กะเพราดีอีก
อืมเราเลยได้ชิมอันเนี้ยแบบเต็มๆพอมันเป็นเนื้อเรายังกินลงไงแต่ถ้ามันเป็นแป้งอีกนะมันเสร็จเลยเพราะว่ามันจะพังทันที
อิ่มแล้วครับ
คิดเงินหน่อยครับ
เกลี้ยงครับ
ร้อยสี่สิบหนึ่งร้อยเป็นสองร้อยสี่สิบบวกหกสิบ
ครับ
สามร้อยสามแปดศูนย์บวกยี่สิบสี่ร้อยสี่ร้อยแปดสิบ
อื
สี่ร้อยเก้าสิบกับน้ำครับ
ม
ครับสแกนครับ
อร่อยไหม
อร่อยมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
ผ่านไปผ่านมาไม่ได้แวะสักที
จอดรถวันขี้วันคู่นะ หน้าร้านจอดได้เฉพาะวันขี้ แล้วก็หลังร้านเซเว่นหลังเซเว่นจอดได้ครับ
อ๋อ
ครับ
โอ้โฮไอ้เนี่ยอร่อยมากเลยเพลินมาก
เนื้อเป็ดหนังมันนุ่มกับเนื้อนุ่มแล้วก็หนังอร่อยสี่ร้อยเก้าสิบครับ
ละลายหายไปเลย
ช่องไหนเนี่ยเดี๋ยวไปติดตาม
บางกอกเซก้าขอบคุณครับ เออ ไอ้เหี้ย
เชื่อโหดโหดนะเนี่ย
เดินแล้วนึกแวบๆเมื่อกี้แม่งยังดีอยู่เลยว่ะดีไม่ต่ำกว่า สามจุดเก้า แน่นอนเพราะว่าไอ้ตัวเป็ดที่เป็นเป็ดเป็ดพะโล้อ่ะโอ้โหแม่ง
นุ่ม
อันนี้คือจอมยุทธว่ะเพราะว่ากลิ่นอะของเป็ดอะมันยังเหลือกลิ่นที่สมควรจะเหลือ
อ่า
นอกนั้นแม่งคือหอมเข้าไปในเนื้อในหนัง แล้วละลายหายโอ้โหเหี้ยแม่งดีร้านนี้ดีมาก
แล้วเป็ดใหญ่อ่ะแต่ทำนุ่มเลยนะ
ใช่
เข้าเนื้อนุ่ม
ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรที่มันแบบมาติดฟันให้มันแบบโอ๊ย แล้วก็ไอ้เครื่องพวกอะไหล่ตุ๋นของเขาอะกลิ่นอะโอ้โหแม่งแบบกัดไปแล้วมันนุ่มอยู่ข้างในอะหอมมากเฮ้ย
มาลอง
ใครสายเตี๋ยวเป็ดมาลองร้านนี้ให้หน่อยว่าใช่เปล่าพัฒนาการนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดนายชัย
ใช่ ข้ามทางรถไฟมาเจอเลย
เจอเลยจอดหลังร้านแล้วก็ถ้าไม่ชัวร์ พอลงไปปุ๊บเขาจะมีบอกเลยว่าวันคู่วันคี่จอดฝั่งไหนถ้าหลังร้านเต็มนะแล้วก็ข้ามไปจอดเซเว่นหลังร้านจอดได้อยู่นะครับเปิดตั้งแต่เก้าโมงเหรอ
จอดฝั่งไหน ใช่ เก้าโมงถึงสี่โมงเย็น
เก้าโมงสี่โมงเย็นนี่สามโมงครึ่งยัง
เริ่มเริ่มเก็บพวงแล้วเห็นไหม
ยังดูทีท่าว่ามีคนเข้ามาอยู่นะอ่ะลองดูครับร้านสุดแถวบ้านตอนนี้แม่งไล่เก็บแถวบ้านโหดมากไปครับ